นอกจากประเพณีที่เราจะต้องมีการอนุรักษ์แล้ว
ค่ะ
ผ้าไทยก็สำคัญไม่แพ้กันโดยมีการต่อยอดนะครับโดยที่จังหวัดลำพูนเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มีการเปิดโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนผ้าลายดอกรักราชกัญญาที่จังหวัดลำพูนครับ ที่กัสซันพาโนรามากอล์ฟคลับตำบลมะเขือแจ้อำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดโครงการยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนกิจกรรมที่ 1 คือการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทยและงานหัตถกรรมผ้าลายดอกรักราชกัญญาโดยมีนายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนให้การต้อนรับมีดร.วันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการโอท็อปด้านผ้าไทยและงานหัตถกรรมจาก 16 จังหวัดภาคเหนือเข้าร่วมครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าชาวจังหวัดลำพูนได้น้อมนำแนวพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่นำองค์ความรู้ทางวิชาการสมัยใหม่มาเป็นแนวทางในการสร้างสรรค์และพัฒนาภูมิปัญญาผ้าไทยให้สอดคล้องกับกระแสความนิยมในปัจจุบันผ่านการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกการส่งเสริมการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติลดการใช้สารเคมีและการพระราชทานแบบลายผ้าพระราชทานให้แก่กลุ่มทอผ้าและเยาวชนคนรุ่นใหม่ทำให้ผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายรวมถึงงานหัตถกรรมของจังหวัดลำพูนได้รับการพัฒนาให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนชาวจังหวัดลำพูน